เม็ดเดียว โป๊ะหนึ่งเจ็ดชัวร์
จากพ่อ
ฮะ
บ่เหลือ
บ่เหลือถือแน่นอน
บุรีรัมย์ครับแน่นอน
บ่เหลือถึกแน่นอน
แม่น
บ่เหลือ
ถือก็ครับ
บ่เหลือ
ผม
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็ตัดผมใหม่ตัวมื้อนี้รอ
อืมใส่หมวกพร้อมเท่ได้มื้อนี้
เอ่อใส่หมวกพอ
ได้บวกไปซื้อ
ก็ มาตามต่อได้นี่
ครับผม
อ่า เพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็ถือว่าเลขวิ่งของคุณพ่อไสวนี่บ่ทันหลุดเด้วิ่งวิ่งบนบ่ฮะ
วิ่งบน
ศูนย์กับเก้า
แม่นเสือออกล่างเสือ
เออศูนย์กับเก้าเป็นเป็นเป็นหลักหน่วยบ่
เป็นหลักหน่วย
เออศูนย์กับเก้าหลักหน่วยหลักสิบให้มาที่สามสี่ห้า
แม่น
อ่าแต่ว่าจับคู่คุณพ่อไสวหลุดเนาะ
หลุดบ่ได้บอกบอกให้ซื้อแต่บ่ได้จับ
อ่ากะบอกว่าให้เอาไปจับเอาเอง
แม่นหาเก้าบอก
ระหว่างศูนย์กับเก้ากับสามสี่ห้า
แม่น
อืมนะครับอ่ามาคลิปนี้นี่จะเป็นคลิปเลขบนก่อนหรือว่าเอาเลขล่างก่อน
พร้อมเลยกันเลยเนาะ
เอาพร้อมกันเลยเนาะเออบ่เสียเวลาเนาะ
แม่น
บนรางเลยครับชุดนี้
นะครับเดี๋ยว ท่านผู้ชมจะว่ามันมันลีลาแท้มีทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นเอาเอาคลิปเดียวนี่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นแม่น
อ่าแสดงว่าเฮ็ดไว้แล้วได้นี่
เฮ็ดไปแล้วเฮ็ดแตะวันนี่ล่ะ
อ๋อ พร้อมที่สิปล่อยตลอดเวลาเนาะ
แม่นแม่น
อืมนะครับเอาจังไหนมีท่านไหนถามอีกไหม
เอาเลยครับอ่า
มาตัวเราดิมาจุดก่อนเนาะ
โอเคครับอ่ะ
ครับ
อ่ะแผนก
อืม
ตัวเราดีกว่าผม
ไอ้
อ่า
ว่าตัวไหนดิ
ครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของคุณพ่อ
เครื่องไทยเอกสาร
โอ้ยคนสุดท้ายเลย
โค้งสุดท้ายฟันธงเลยเป็น
คนสุดท้ายของ
แม่นฟัน
บ่ครับ
เดียวเลย
ธงเลย
โค้ง
ครับ
วันที่สิบหก
สุดท้ายนะคะท่านผู้ชม
อืม
ตุลาคมนี้
ของของคุณพ่อไสวนี่บ่มีเอ่อโค้งสุดท้ายเนาะให้ไปแล้วคือจบเลย
พ่อสวัย
จบเลย
นะครับฉะนั้นก็ เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านหลายๆช่องก็ตามคุณพ่อไสวมางวดนี้ก็บอกว่าให้ไปตามอีกแน่นะครับก็ถือว่ามื้อนี้เป็นโอกาสดีแล้ว ที่เฮาสิได้เลขสูตรนะครับ ของคุณพ่อไสวแม้นว่าอ่าคุณพ่ออาจสิจับตัวนี้อาจสิบ่ถูกใจท่านก็ให้ท่านเอาไปจับใหม่เบิ่งเนาะเอาไปจับเอาเจ้าของเบิ่งนะครับอืมเดี๋ยวรอเครื่องไทยก่อน
แม่นแม่น แม่น
<laughs> เอาเว้า
ว่าเว้าสู้ เอฟ ซี ฟังเกินเกินจะกดหน่อยนะคะพ่อ
เอาได้เลย
เกิน
แนวทางของคุณพ่อนี่
เกินแนวทางให้เอฟ
มาจังไดนะครับ
ซีฟังก่อนเดี๋ยวจังซี่ไอ้จดตัวเลขค่ะ
โอ้ ยังเลขบนเนาะ
ค่ะ
ครับบอกก่อนก็ได้ครับ
เลขบนก็มีศูนย์หนึ่งสอง
ค่ะ
อยู่หลักสิบ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดแปดเก้าอยู่หลักหน่วยครับผม
ครับ
เจ็ดแปดเก้าหลักหน่วย
อ๋อ
ศูนย์หนึ่งสองหลักสิบ
ไอ้ไอ้นี่เลขบุญแม่นบ่
แม่นบนครับ
ครับศูนย์หนึ่งสอง
แม่น
อืมอันนี้เป็นหลักหน่วย
หลักสิบ
เอ่อหลักสิบ
หลักสิบหลักสิบ
หลักสิบ
แม่นแล้วเสียก็มาบนมาบ้านบ้านหลักหน่วยคือกันแล้วแต่
เจ็ด อืมแต่ว่า
แล้วโดนๆเสีย
อ๋อ
ฮ่าฮ่ามันสิหักคอตัวนี้แหละตอนดำหักคอเนาะ
อื ม
บัด
ค่ะ ตัวหักข้อบัดติ
เออห้ามมันหักคอเนาะ
ครับ
นี่ออกกำลังกายคุณพ่อดี
หนึ่งกับสองครับครับหนึ่งกับสอง
อืม
เลขออกกำลังกายหนึ่งกับสองนะคะ
หนึ่งกับสองอยู่หลักสิบครับ
หนึ่งกับสองนี่อยู่หลักสิบ อ่างวดที่แล้วศูนย์กับเก้า งวดนี้หนึ่งกับสอง หลัก
หลักหลักสิบ
สิบ หลักหน่วยคือ
มาหาดูหลักหน่วยแล้วเตี้ย
อ๋อก็แล้วแต่มัก
บอกก็แล้วแต่มันนั่นเฮาเฮ็ดลงโตนะ
อื
แล้วแต่เฮาเฮ็ดลงโตเอ็ดให้ลงโตได้เด้อมื้อนี้พ่อ
ม ครับ
ลงตัวหรอกมัน
เอาเอาแบบจะจะคืองวดก่อนพุ่นเขาทั้งบนทั้งล่างไหม
เอา ก็อยากได้เยอะแล้วซั่นเนาะ
<laughs> เอออยากได้อยู่ว่าซั่น
แต่มันก็อยู่คำ
ก็
อ่าใครอยากได้พิมพ์มานะคะท่านผู้ชม
คำนวณสิแม่นบ่สิถูกบ่
อืม
สิเข้าบ่คันบ่เข้าแล้ว บ่อย่างเดียวคือหามาขายอย่างเดียวตอนน่ะ
ย่านหามาขา
แม่นหาผมบ่มีจักตัวแหมเขาเรียกว่า
อื
คันว่าสิ
ม
จับไปอะไรว่าจับเพิ่นใหม่เพิ่นแล้วศูนย์ห้าอันบ่มันบ่คือแหมเฮ็ดเบิ่งแล้วมันบ่คือ
อืม
ครับ
ศูนย์ห้าบ่คือตัวเดียว
บอกคือนี่คือเสี้ยน
แต่ว่าเลขหลักหน่วยเจ็ดแปดเก้าเนาะ
หลักหน่วยเจ็ดแปดเก้า
หน่วยเก็บ
แม่น
อืม
แล้วก็จับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
สองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ดสองแปด
สองเก้าตัวนึง หลายตัวเรื่องวันน่ะแต่ผมให้ไปซื้อๆ
อืม อืม
หามันบ่หาบ่ลงตัว
คือ
สิบสองตัวนึง
ฮะ
อืม
สิบสองการพลาดตัวเด่นน่ะ ถ้าออกขี้แกงเนี่ยผมเปาะเองน่ะ
โอ้ย่าน
นะ
ครับ
ย่านออก
ถ้าเขาบ่เขียนให้ไอ้สีมันก็บ่ซื้อแหม
เออแม่นอก
เว่าเว้าไปซื้อ
เออ
เพื่อมันกอดข้อกันมาเนาะค่ะ
ๆเพิ่น เออปัญหาเพิ่นเพิ่นบ่ซื้อเด้อันอันที่เขาเว้าน่ะ
อืม
เพิ่นซื้อแล้วตัวเขียน
เออ
ต่างคน
<laughs> ยังงวดที่แล้วเฮาว่าฮอดห้าเก้าเก้าห้าอยู่เด้
เว้าอยู่ผมเว้าหาเก้าเออ
อืม อืมแต่ว่าเฮาบ่ได้เขียนให้เพิ่นก็บ่ซื้อ
บ่
โอ้ต้องเขียน
แต่คนมันก็ซื้อแต่คนผมได้ยินปัจจุบันน่ะแต่ตัวนี้ก็ห้าห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าว่าไงโอเคเสียงบนรางเลยก็ว่าแต่ผู้ผู้ปฏิถืออ่ะ
เออ อ่า เออแม่น
ผู้ปฏิถือผู้มันบ่ถืออ่ะเอาแต่ศูนย์เก่า
เออ
อันเขาบ่บอกแม่
<laughs> ครับ
เป็นเป็นตั้งโลกนั่น
อืมสรุปก็จับคู่ให้ไอ้นี่เอาบนก่อนเนาะ
อ๋อ
อ่าเลขเมื่อยเพิ่น
แปดเนาะ
ครับ
สามตัวเม็ดเดียว
สามตัว อ่าอะไรที่นี่
สามตัวเม็ดเดียว
ปฏิฝากเลขเพิ่นฝันเนาะเอาบ่
เลขเอามีเลขฝากนะบ่
เออเลขฝากเพิ่นฝันไหม
เอาเลขฝากเดี๋ยวเขาจะไว้ข้างล่างก็แล้วกัน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นแม่นดูดิ
ครับ
เพิ่นถือเรื่อยดิผมก็ถือไหม
อืม
ผมก็เสียไปดับบนไปออกล่างผมก็เสยตุยผมก็ผิดคนเดียวไปเนี่ยโอ้ยเสียเปรียบเนี่ยหกเจ็ดนั่นน่ะ
อ่า
ห้าหกเจ็ดผมได้น่ะเราหกเจ็ดซื้อๆ เพิ่นมาเติมมาเท่ามาได้หกเจ็ดไม่ได้ได้อยู่ผมมาดับบนผมจะซื้อล่างเอาฉันจะซื้อบนแล้วว่าเอาเสียเปรียบเพิ่นไป
อันพ่อไสว
ครับผม
อ่าเลขฝันนี่เป็นคน
เพิ่นบ่นั่นดอกเพิ่นผมจะฝากไว้ให้
อ๋อ พ่อเห็นว่าเพิ่นฝันแม่นพ่อก็เลยได้ยินเพิ่นบอกเพิ่นเว้ามา
เพิ่นบ่บอกเมื่อเช้านี้เพิ่นบ่บอกอยู่ไหนเช้าน่ะ
จ้า ตัวใดจ้าเพิ่นฝัน
เพิ่นเพิ่นฝันได้หกห้าห้าไหม
หก ห้าห้า
มันคือว่าเขาเตะกันเนาะงานเนี่ยหกห้าห้ากับวัน
ห้า
กับหกเจ็ดสี่
หกห้าห้ากับหกเจ็ดสี่
เพิ่นซื้อตามตัวรถ
เพิ่นได้เว้าความฝันสู่ฟังบ่นี่
แม่นเพิ่นถือใหญ่แล้วเพิ่นถือแค่ละแปดหมื่นเก้าหมื่นผมก็ถือแค่บาทผมถือสิบบาทไงเพิ่นนี่บอกก็ดวงผมต่างกันบ่
บ่บ่เพิ่นเว้าความฝันให้ฟังบ่ว่าเพิ่นฝันแนวไหน
แม่นเท่ากัน
หกห้าห้ากับหกยัง
หกห้าก็เพิ่น หก เจ็ดสี่
หกเจ็ดสี่
ในเลขฝากก็ซื้อเนาะ
เนี่ยฝากด้วย
เลขฝาก
เนี่ยไปเอาสารกันเนี่ยผมเป็นคนเอาบึ้งเนาะเพิ่นเอาสาร ผมมาได้สามห้าแปดเลย
ที่พ่อจับให้นี่พ่อมีตัวเน้นให้ เอฟ ซี
เอาหนึ่งเจ็ดครับผมหนึ่งเจ็ดกับสองแปดเนาะ
หนึ่งเจ็ดกับสองแปด
ครับครับ ถ้าคืนว่าจะกลับกลับไปเด้อผมบอกถ้ามันออก ถ้ามันตีกลับเนาะ
ค่ะ
ผมมาแน่นอนแปดหนึ่งแปดหนึ่งก็ต้องกลับหรอก ผมก็เป็นเลขดับผมมีแปดหนึ่งอ่ะ
เตรียมส่งกันบ้าน
เอาเอาเอาล่างเขียนบ่บ่เอาอ่อน
เอาล่าง โซ่โซ่ไปน้ำเลยครับ
เอาล่างพร้อมเด้อ สามหกกับสามเก้า
สามหกกับสามเก้าโอ้ยเลขสองตัวนี่งวดที่แล้ว เอาจะปีนฝ่าเลยไหม แต่บ่มา
เสียเสียเสีย
เออ
แต่เราเฮ็ดมาสื่อมาเรื่อยๆแต่เราลงทุนปั๊บ
อ่า
พอหาปั๊บเลย
โอ้
โอ้ย
ตานายหลาย ถ้าบ่กลับนี่ย่านซื้อไปแล้วเนี่ยซื้อเลขถือไปบ่ได้เงินนะ
เอฟซีเพิ่นเขียนด้วยให้ทุกคน บางคนเพิ่นก็เงินหน่อยเนาะ
แม่
กันไว้เนาะพ่อเนาะให้กลับพร้อมเนาะสามหกหกสาม
ผมก็อย่างมันหลายตัวไหม
เพราะว่าเราอ่าพอสมัยว่าอ่า เอฟ ซี ก็ซื้อที่โต๊ะเขียนให้เด้
แม่เป็น
แม่
เขียนให้เพิ่นพ่อ
พ่อไสวนะคะ โค้งสุดท้าย
สำหรับแนวทางล่างคุณพ่อสไว้ให้สองตัวบอกครับสองชุดสามหกกับสามเก้า
เออวิ่ง
ครับ สำหรับเลขสายวิ่งสายรูดสามกับหกนะครับสำหรับแนวทางล่างนะพอเนาะ
คือว่าสิมาอยู่
ครับ
แต่ผมมากมวยนี่โอ้โหดีใส่ไป
สามหกสองเก้านะครับ
เลขล่างนี่งวดนี้
นะครับผมสำหรับแนวทางของคุณพ่อไสวบุรีรัมย์นะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ ทั้ง บนและล่างนะครับพี่น้องชอบตัวไหนก็ไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งเด้อทุกคนทุกท่านนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม